เรียกว่าเป็นคนดังอีกหนึ่งคนที่ใจดีเอามากๆนะคะสำหรับนิชคุณหนึ่งในสมาชิกวง 2PM โดยไม่นานมานี้นะคะแฟนๆต่างพากันชื่นชมหลังจากหนุ่มนิชคุณได้แสดงความมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมวงอย่างอูยอง โดยเรื่องราวนี้นะคะ อูยองได้เล่าว่าได้โทรไปหานิชคุณเพื่อขอยืมเงิน ซึ่งนิชคุณก็ได้ถามกลับทันทีว่าจะเอาเท่าไหร่ ซึ่งหนุ่มอูยองเผยว่าต้องการยืมเงิน 50 ล้านวอนหรือกว่า 1.3 ล้านบาทไทย หนุ่มนิชคุณก็ถามต่ออีกว่าจะให้โอนเงินที่ไหน เขายังถามด้วยความเป็นห่วงว่าอูยองมีปัญหาอะไรหรือเปล่า งานนี้ทำเอาอึ้งทั้งรายการกับความใจดีของนิชคุณ หลังจากนั้นนะคะ อูยองยังแกล้งยืมเงินต่ออีกประมาณ 2 ล้านบาทไทย ซึ่งนิชคุณก็เต็มใจให้โดยที่ไม่อิดอ่อนแม้แต่น้อยนะคะ เรียกว่าหนุ่มนิชคุณนี่ใจดีมากๆนะคะ